ให้ของกินแล้วก็นานๆที่อาจจะให้เงินแต่ว่าไม่ค่อยอยากให้เงินนะอยากให้ของกินมากกว่าเพราะว่ายังไงก็ต้องกินนะอะไรประมาณนี้ค่ะนั่นแหละ ก็คิดซะว่าเราได้บุญได้กุศลทำไปนะคะอันเล็กอันน้อยเก็บไปทุกบุญทุกกุศลน่ะเก็บให้หมด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนาะเก็บเล็กผสมน้อย โอเคค่ะ มีพี่คนนึงบอกว่าขายของดีมากๆค่ะคุณนาช่วงนี้ก็เลยอยากบูชา แหวนของหลวงปู่เหมือนกันอะไรเงี้ยพี่คนเนี้ยก็ดิฉันก็ดูมานานเหมือนกันแล้วนะแต่ว่าแกก็ไม่ค่อยเขียนอะไรนะไม่รู้ว่าแกขายอะไรด้วยก็เนี่ยค่ะดีใจด้วยนะที่ ทำมาค้าขายดีนะคะปฏิบัติไปเรื่อยๆเนาะปฏิบัติทางธรรมด้วยทางโลกด้วยอย่างเงี้ยค่ะให้แบบ มีบุญทั้งให้มีบุญด้วยบุญกุศลที่จะนำพาตัวเอง ไปตอนที่ลาโลกแล้วก็ทางธรรม เนี่ยเป็นการปฏิบัติทางธรรมทางโลกเราก็ทำมาหากินใช้ชีวิตครอบครัวลูกเต้าผัวเมียไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องให้มัน balance กันเนาะอย่าทำทางด้านเดียวนะ ถ้าใครที่ปฏิบัติธรรมด้วยครอบครัวจะร่มเย็นนะดิฉันเชื่อแบบนั้นจริงๆไม่รู้สิแต่ถ้าใครที่แบบ ครอบครัวไหนที่ร้อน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 เนี่ยมีแต่ปัญหามีแต่อะไรเนี่ยพูดจาไม่เข้าหูกันเนี่ย คือบ้านนั้นน่ะจะไม่ค่อยปฏิบัติธรรมสังเกตดูนะไม่รู้สิคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็เวลามีปัญหาเข้ามาเนี่ยมันจะมีเรื่องเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนน่ะแต่ถ้าบ้านไหนที่ปฏิบัติธรรมร่มเย็นเนี่ย เทพเทวดาภพภูมิต่างๆที่เขาแบบมา อยู่กับเราเนี่ยหรือว่าอนุโมทนาบุญมาสวดมนต์กับเราเนี่ยบ้านนั้นจะร่มเย็นเป็นสุขนะไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาเบียดเบียนสักเท่าไหร่ ทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆ พี่คนนี้ก็ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะก็ เนี่ยแหละค่ะอยากให้แบบปฏิบัติด้วยทำทางโลกด้วยทางธรรมด้วย มีพี่คนหนึ่งบอกว่าอยู่เยอรมันสวดมา7 เดือนอธิษฐานจิตจะสวดตลอดชีวิตตลอดเวลาที่จิตนึกได้ ยอมรับเลยว่าบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์มากค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้กำลังใจนะคะรู้สึกดีอะรู้สึกลูกหลานปู่อยู่หลายประเทศดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ประเทศละ 2-3 คน4 คนอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยค่ะ ยิ่งคนที่อยู่เมืองนอกนะดิฉันรู้สึกว่าเหมือนเราโดนกำหนดมาอยู่ณที่ที่นี้อยู่ณประเทศนี้อยู่ณตรงนี้เหมือนเรา ตั้งจิตว่าเราจะช่วยงานท่าน ฉะนั้นท่านจะส่งไปไหนเราก็จะไปณตรงนั้นคือคนที่เอาตามความเชื่อนะคะตามความเชื่อดิฉันคนที่มาปฏิบัติแล้วได้ไปอยู่ไกลๆไกลๆไกลๆแต่ละที่เนี่ยคือเราน่ะตั้งจิตก่อนที่เราจะลงมาเกิดด้วยนะคะดิฉันเชื่อแบบนั้นนะ ว่าเราตั้งจิตว่าเนี่ยลูกจะช่วยงานท่าน บริเวณที่ลูกเกิดลูกอยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะได้ไปอยู่ตรงนั้นเหมือนดิฉันไม่เคยคิดเลยว่า จะได้มาอยู่โรมาเนียหรือไม่เคยคิดเลยว่าจะ ได้มาปฏิบัติธรรมไม่ได้คิดเลยว่าจะได้มาเล่าอะไรให้ท่านฟังเพราะว่า ไม่เคยคิดว่าจะสามารถทำได้เอาง่ายๆไม่คิดว่าที่จะ สวดมนต์ภาวนาตลอดหรือกลายมาเป็นคนที่แบบ ภาวนาได้บ่อยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน มันต้องทำถึงเวลาหนึ่งมันต้องทำไปโดยแบบมันพลิกชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแปลกดีสำหรับตัวดิฉันนะคะสำหรับตัวดิฉันนี่แปลกมากเลยว่าทำไม ถึงได้มาทำถึงได้มาเล่าให้ท่านฟังอะไรอย่างเงี้ยถึงได้มาทำในแนวทางนี้อะไรเงี้ยแล้วทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ เพราะคิดว่าจะไม่ ได้แต่งงานกับชาวต่างชาติหรือไม่ได้คิดว่าจะต้องไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้คือไม่ได้กำหนดเลยณวันนั้นมันก็ ปุ๊บปับ อะไรก็ดูง่ายไปหมดในการทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดแล้วต้องมาอยู่แบบเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็เลยเชื่อว่าแสดงว่าคนเรามันมีวาระโอกาสมันมี ภารกิจมันมีหน้าที่ที่จะต้องทำเนาะ นั่นแหละค่ะ โอเคมาฟังเรื่องอีกคนหนึ่ง ดิฉันไม่ค่อยสัพเพนะคะถ้าใครถามมาเนาะแต่ว่าจะพยายามสัพเพบ่อยๆค่ะ แต่ว่าดิฉันจะเน้นการสวดภาวนาเพราะมันติดน่ะมันจะ สวดภาวนาจนติดจนไม่ค่อยสัพเพแต่ว่า หลังจากที่ดิฉันฝันดิฉันก็จะพยายามสัพเพเป็นระยะเนาะ โอเคค่ะ พี่คนหนึ่งบอกว่าดิฉันสวดบทจักรพรรดิและบทอื่นๆเป็นประจำ สวดมาประมาณสัก1 ปีแล้วนะคะเพื่อนของดิฉันโทรมาเล่าให้ฟังว่า เพื่อนของพี่เขาโทรมาเล่าให้ฟังว่าฝันเห็นคนน่ะมาเต็มบ้านของพี่คนนี้เลยแล้วคนที่มาเต็มบ้านน่ะมานั่งสวดมนต์กันแต่ว่าเพื่อนของแกน่ะไม่รู้ว่าเขาสวดบทอะไรเพราะว่าพี่คนที่ฝันน่ะแกจะไม่ใช่คนปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละแล้วทีเนี้ยพี่คนนี้ก็บอกว่าคงเป็นภพภูมิเนาะค่ะคุณนาถภพภูมิเทพเทวดาเนาะหรือว่าโลกวิญญาณเพราะว่าพี่เขาจะตั้งจิตว่าขอบารมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูแผ่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลานะที่เข้ามาร่วมสวดมนต์หรือภาวนากันเนี่ยค่ะหรือทุกครั้งที่พี่เขาสวดมนต์เนี่ยเขาจะแผ่ให้หมดเลย นั่นแหละค่ะอนุโมทนาสาธุบุญนะคะก็จะฝันประมาณนี้แหละค่ะ ฝันไป ส่งคนที่โน่นบ้างนั่งรถนั่งเรือไปกับใครบ้างไม่รู้หรือว่าฝันอะไรแบบเนี้ยที่มีเจอผู้คนเยอะๆที่เราไม่รู้จักนะคะเพราะว่าเราไม่ได้กำหนดนะคะว่า เวลาเราจะแผ่เราไม่ได้กำหนดว่าจะแผ่ให้เฉพาะคนนั้นคนนี้คนโน้นอะไรเงี้ยอันนี้เราแผ่หมดเลยฉะนั้นเราก็เลยจะต้อง เจอในฝันเราจะฝันเห็นใครแปลกหน้าแปลกตาอย่างเงี้ย ก็เนี่ยค่ะที่เหมือนที่ฉันฝันที่ฉันอยู่ฝั่งฝรั่งเนาะก็จะฝันเห็นแต่ฝรั่ง <laughs> ฝรั่งฝันเห็นแต่ฝรั่งฝันเห็นแต่ คนแถวเนี้ย ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นคนบ้านเราอะเนาะคะอยู่ที่ว่าพื้นที่ที่เราอยู่ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงมีวิญญาณที่ ตายตรงเนี้ยทับถมกันมากี่ร้อยกี่พันปีมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเป็นธรรมดาเนาะอยู่ที่ว่าเราปฏิบัติตรงใดเราแผ่ตรงนั้นภพภูมิแถวนั้นวิญญาณแถวนั้นก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ โอเค มีพี่คนหนึ่งเล่าให้ฟัง <laughs> ตอนคลิปก่อนนะที่ดิฉันเล่าให้ฟังว่าพี่เขามาถามว่าเนี่ยต้องแผ่ยังไงแค่คุณนาฏจะไปงานศพของ ญาติมั้งญาติทางสามี แกก็เลยไปถึงแกก็กล้าๆกลัวๆแกก็เลยแบบ น้อมบารมีปู่มาแล้วก็น้อมอาวุธทุกอย่างมาแกกลัวว่าเหมือนวิญญาณจะตามแกกลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็เลยหลังจากแกไปแผ่แล้วก็เลยมาเล่าให้ฟังว่ากลับมาก็เมื่อยมากเพลียสามีก็เมื่อยภรรยาก็เพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ แกแบบเหมือนแกกลัวนะว่าแกจะเจอแกจะเห็นแกกลัวเขากลับมาแต่ว่า เอาตามความรู้สึกดิฉันนะเท่าที่ตอนที่ดิฉันเคยไปสุสานในฝันนะคะเคยไปสุสานและไปแผ่ให้เขาเนี่ย ที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่า อันนี้เชื่อดิฉันเชื่อสุดใจเลยว่าณสุสานที่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยทุกที่เนี่ยจะมีคนดูแลอยู่ไม่ให้วิญญาณพวกนั้นน่ะออกมาเพ่นพ่าน นอกสุสานเหมือนเขามีคนคุมอะค่ะ และ ถ้าเราคิดอีกแบบหนึ่ง ตามถนนหนทางเนี่ยหรือว่าตาม เส้นทางเห็นไหมคะเขาของเมืองไทยที่ว่าแถวปราจีนหรือเปล่าที่เขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตบ่อยๆแล้วมีเจ้าเขา มีเจ้าที่ที่ดูแลเขาตรงนั้นอยู่ดูแลบริวารตรงนั้นอยู่ดิฉันว่าน่าจะเป็นกรณีเดียวแบบกัน คือ จะมีเจ้าถิ่นของแต่ละที่ที่ดูแลคุ้มที่ดูแลพวกบริวารของเขาอยู่ว่าอยู่ตรงนี้ไม่ให้ออกไปนอกบริเวณนี้หรือว่าอยู่ตรงนั้นไม่ให้ออกไปเพ่นพ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันเชื่อแบบนั้นนะดิฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยกลัวดิฉันบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกพี่เขาตามพี่มาไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยนอกจาก วิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันที่ เจ้ากรรมนายเวรเขาตามเราได้ทุกที่อะค่ะดิฉันเชื่อแบบนั้นนะว่าถ้าเขาหาเราเจอเนี่ยเขาตามเราไปได้ทุกที่อยู่ที่ว่าเขาจะมีช่องโอกาส ทำร้ายเราได้ไหมหรือว่าถ้าเราตั้งจิตแผ่บุญแผ่กุศลให้เขาตลอดเนี่ย เขาได้รับไปแล้วความแค้นที่เขามีกับเรามันก็จะค่อยน้อยลงน้อยลงหรือว่าอโหสิกรรมกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะประมาณนี้เนาะค่ะ โอเคมีน้องคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าพี่นาถ้าช่วงไหนที่ไปทางโลกเยอะๆเนี่ย เยอะกว่าทางธรรมเนี่ยคือดูนั่นดูนี่ดูโน่นไปแบบ สวดก็สวดแหละแต่ว่าหลังจากสวดก็จะไป ดูทางโลกเยอะๆไม่ค่อยแบบดีดขึ้นมาในการภาวนาเนี่ย การจะรู้สึกว่าการรับพลังงานได้น้อยลงและไม่ค่อยรับรู้ไม่ค่อยสัมผัสได้ อันนี้ดิฉันเชื่อค่ะเพราะว่าดิฉันก็เป็นว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งถ้าเราไป ติดโลกเยอะๆไปดูนั่นดูนี่แล้วก็ คำภาวนาจะหายไปในช่วงระหว่างวันเนี่ยหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาอีกทีนึงแบบ เย็นและหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยมันจะไม่ค่อยเหมือนมันไม่ค่อยสัมผัสอะไรได้ไม่ค่อยฝันไม่ค่อย มีเซนส์ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเงียบอ่ะมันจะแบบเงียบสนิทไปเลยฉะนั้นอ่ะ มันก็จะไปทางโลกเหมือนเดิมที่เราเคยเป็น ขั้นก็เลยพยายามบอกว่าอย่าติดทางโลกเยอะ ก็ดูบ้างอ่านบ้างแต่ว่าให้ภาวนาน่ะติดในใจซะเยอะ ให้พลังงานบุญพลังงานกุศลน่ะอยู่กับเราซะส่วนมากเราถึงจะ ปฏิบัติได้ตลอดรอดฝั่งเราจะได้ไม่ทิ้งการปฏิบัตินะคะถ้าใครที่แบบ ขยันขยันแหละช่วงแรก <laughs> ขยันขยันช่วงแรกฮึกเหิม หลังจากนั้นมันก็จะเบาลงเบาลงเบาลงแล้วก็เฟดออกไปแล้วก็หยุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นั่นแหละค่ะเสียดายเวลานะพูดถึงนะถ้าใครที่แบบฟังเราอยู่ก็นี่นะคะให้ตั้งจิตนะจะสวดตลอดชีวิตทุกครั้งที่จิตระลึกได้กินเดินนั่งนอนไปไหนมาไหนให้ท่านกล่าวแบบเนี้ยกล่าวทุกวัน กล่าวในใจก็ได้ขับรถอยู่ก็กล่าวได้ถ้าสมมติว่าทำงานแปรงฟันล้างหน้ากินข้าวอยู่ยุ่งๆอยู่ก็กล่าวไปในใจได้ ทำไปพร้อมกันเมื่อมันติดอยู่อย่างเงี้ยกล่าวทุกวันทุกวันมันจะ คำภาวนามันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้มันก็พิจารณาเป็นธรรมไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีในการใช้ชีวิตด้วยนะคะมันต้องไปคู่กันนะคะพูดถึงถ้าติดทางโลกอย่างเดียวเวลามีปัญหามานี่แบบแก้ไม่ออกเลยค่ะมันมองทางธรรมไม่ออกเลยอะไรเงี้ยค่ะ มันวุ่นวายมากมันสับสนมากประมาณนี้นะคะ จะเล่าให้ฟังเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็ วันนั้นไป วันเสาร์ที่ผ่านมาไปบ้านของเพื่อนบ้านคือ เป็นชาวบ้านนะคะอยู่สวนเรานั่นแหละ แล้วทีเนี้ย เราขับรถเข้าไปในบ้านเขาเนี่ยเราลงจากรถปุ๊บเนี่ยมันจะมีหมาตัวหนึ่ง มันตัวเตี้ยๆนะแต่มันมีอายุเยอะแล้วนะคะแล้วเนี่ย เราลงจากรถปุ๊บเนี่ยมันกระโดดกระโดดมาเกาะเราเกาะเราเหมือนมันดีใจนะแต่เราไม่ได้รู้จักมันนะก็คือแล้วทีเนี้ยเราไม่ได้ค่อยไปบ้านเขาบ่อยปีละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็นั่งอยู่ข้างนอกและ เขาก็ดูเขาทำงานทำอะไรอยู่เนี่ยค่ะชาวบ้านนะคะชาวบ้านฝรั่งก็ทำงานทำอะไรข้างนอกเนี่ย แล้วทีเนี้ย หมาตัวเนี้ยมันเข้าไปนอนอยู่ใต้ขี้เลื่อยที่เขาแบบ ใช้เลื่อยตัดไม้ไว้ทำความร้อนช่วงเนี้ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยค่ะ มันเป็นกองกองไม้อยู่แล้วเขาก็ตัดไม้มันก็จะมีขี้เลื่อยข้างล่างเนาะ ของวงเดือนนะขี้เลื่อยใต้วงเดือนนะอะไรเนี้ย เราก็เลยบอกว่า ดิฉันก็เลยหันไปเจอมันก็เลยบอกว่าเอ๊ะไม่ห่างกันนะคะประมาณสัก 4-5 ก้าว ดิฉันก็เลยว่าเอ๊ะหมาตัวเนี้ยมันจะเหมือนหมาที่สวนที่เราให้อาหารมันเปล่าว่าคือคุยกับมันทางจิตได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองดู เพราะว่ารู้สึกเหมือนมันดื้อนะเราก็เลยอยากแกล้งมันอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกอ่ะเราไม่ได้สังเกตนะมันมองเราอะค่ะหลังจากที่มันมองเรามันก็จะหันหน้าหนีมันมองเรามันก็จะหันหน้าหนีแล้วก็เลยว่าเอ๊ะหมาตัวนี้มันเป็นอะไร ก็เลยบอกว่า ช่วงที่มันหันมาตาเรากับตามันนะสบตากันดิฉันก็เลยบอกว่า เนี่ย หันมามองหน้าฉันอีกทีสิมันหันเห็นหน้าเราแล้วมันก็หันหน้าหนีฮะหันมามองหน้าฉันอีกทีสิถ้าเธอรู้ ถ้าเธอได้ยินสิ่งที่ฉันพูดกับเธอ หันมามองฉันฉันจะแผ่บุญให้เธออะไรเงี้ย มันก็พยายามหันมาแล้วก็หลีตามองเรานิดนึงแล้วก็หันหนีคือเหมือน มันคงไม่รู้ว่ามันกลัวอะไรนะคะแล้วทีเนี้ยเราก็บอกว่า ฉันแผ่บุญให้เธอนะให้เธอน้อมอนุโมทนาบุญนะเธอจะได้เกิดไปเกิดเป็นคนไม่ได้เกิดเป็นหมาแบบนี้ มันก็พยายามหันมามองเราเหมือนมันเข้าใจนะคะเวลามัน เหมือนเรากับมันเนี่ยสื่อถึงกันได้แล้วทีเนี้ย มันก็เผยเหมือนพยายามหันมามองเราก็บอกอย่าแกล้งมันต่อก็เลยว่าหันมาสิหันมามองหน้าฉันนี่หันมามองหน้าฉันนี่ มันก็หันมาแล้วก็ทีเนี้ยเหมือนมันโดนคลื่นมัน อาจจะเป็นเพราะว่าคลื่น เรากับคลื่นมันอะแบบ สื่อถึงกันได้เหมือนมันคงจะกลัวมันก็เลย นั่งอยู่สักแป๊บมันก็เดินหนีได้เนี่ยเวลามันหันมามองดิฉันมันก็วิ่งหนีเลย <laughs> มันก็วิ่งหนีไปซ่อนตรงไหนไม่รู้บอกว่าแสดงว่า หมาเนี่ย มันสามารถรับคลื่นของมนุษย์ที่สื่อกับมันได้ทางจิต คือ เวลาเราจะสั่งอะไรมันเนี่ยเราใช้จิตในการสั่งเหมือนที่ท่านพูดเรื่องพลังจิตล่ะค่ะว่าเวลาเราฝึกไปเรื่อยๆเราสามารถรู้ได้ความคิดของคน รู้ได้ถึง มันจะเป็นเซนส์เนาะพูดถึงรู้ได้ถึงการควบคุมความคิดของคนก็ได้การอ่านใจคนก็ได้มันจะเป็นประมาณนี้พวกหมาแมวมันก็จะ รับรู้ได้เหมือนกันท่านพูดประมาณนี้นะคะถ้าใครฝึกไปนานๆก็ จะรู้จะเข้าใจนะเวลาเรามองสิ่งต่างๆน้องบางคนบอกว่าหนูไม่อยากคุยกับพี่นาฏเลยหนูกลัวพี่นาฏรู้ความลับอะไรอย่างเงี้ย มันก็อยาก ดิฉันฟังแล้วก็หัวเราบอกโอ้ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นจะได้รู้จะได้อ่านใจคนได้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะก็มาเล่าให้ฟังสนุกๆเนาะเผื่อใครมีหมาแมวไปสังเกตนะบางทีเราอยากรู้ว่า เราปฏิบัติไปเนี่ย เราสามารถคุยกับสิ่งนี้ได้ สัตว์ได้ทางจิตไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะก็ฟังสนุกสนุกกันนะคะ ก็ วันศุกร์ไม่ได้ลงคลิปนะคะแล้วก็นู่นเลยน่าจะเป็นหลังปีใหม่นะคะเพราะว่า น่าจะยุ่งๆอยู่ช่วงคริสต์มาสจนถึงตั้งแต่วันที่25ถึงสิ้นปีเลยอาจจะยุ่งๆอยู่ก็เลยคิดว่าจะทำคลิปอีกทีหลังปีใหม่เลยนะคะอาจจะเป็นที่2ที่3ประมาณนี้หรือว่าที่4ที่5ประมาณนี้นะคะ ก็ ก่อนลานะคะก็ใครที่สวดมนต์ภาวนานะก็น้อมถวายบุญกุศลขอให้สุขภาพร่างกายหลวงตาม้าแข็งแรงภายในเร็ววันเนาะเราจะได้เป็นกำลังใจในการปฏิบัติธรรมของลูกหลานทุกท่านที่ฟังท่านทุกวันเหมือนดิฉันฟังท่านทุกวันก็ ท่านไม่ได้พูดหลายวันก็ไปย้อนฟังคลิป 3-4 ปีหลังก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ รู้แล้วว่าเวลาเราฟังใครพูดแล้วเราชอบเขาเนี่ยเราชอบท่านเนี่ยเราชอบที่จะฟังท่านเนี่ยครูบาอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยเรามีกำลังใจในการปฏิบัติมากเลยเรารู้สึกว่านะได้ความคิดได้แง่คิดได้ ไม่รู้สิรู้สึกเหมือนเราได้ปัญญาจากสิ่งที่เราฟังเราพิจารณาตามแล้วเราก็ไปปฏิบัติแล้วเราก็ดูว่าผลที่เราปฏิบัติ เป็นเหมือนที่ท่านพูดไหมหรือใกล้เคียงไหมเราได้ปัญญาในการพิจารณาในการที่เราลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละเวลาท่านไม่สบายก็เลยต้องไปย้อนฟังคลิปเก่าๆหรือครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เรามองเห็นท่านและรู้สึก เคารพท่านก็เข้าไปฟังท่านพูดอะไรเงี้ยค่ะจริต ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะเวลาเรามองเห็นครูบาอาจารย์เนี่ยเราก็จะถ้าเราเคยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับท่านเราก็จะรู้สึก ปลาบปลื้มปิติเวลาได้ฟังท่านพูดหรือว่าเข้าใจง่ายในสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยค่ะท่านเลยบอกว่าดิฉันก็เลยว่า นี่เนาะคงเป็นความรู้เป็นเหมือนที่ท่านพูดว่าความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาถึงได้มา เป็นครูบาอาจารย์เป็นลูกศิษย์ลูกหาได้มาฟังในสิ่งที่ท่านพูดแล้วรู้สึกซาบซึ้งปิติแล้วรู้สึก ได้นำไปปฏิบัตินำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะให้กำลังใจหลายๆท่านเลยนะคะก็ทำไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวท่านจะรู้ว่า อ๋อมหัศจรรย์ของพลังจิตเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ย ก็นะคะ2ปี3ปี4ปีจะเริ่มเห็นดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทำได้เรื่อยๆเรื่อยๆตลอดชีวิตเนี้ยดิฉันจะดีใจกับท่านๆมากเลยอย่างน้อยเรารู้แล้วแหละว่าเราไม่เวียนร่างแน่เลยเราจะได้ไปอยู่ใน ภพภูมิที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทุกบุญทุกกุศลนะคะมี ก่อนลาจาก มีพี่ท่านหนึ่งว่าคุณน้าคะวันนั้นไปหล่อเศียรหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลางอะไรเงี้ย ดิฉัน <laughs> ได้ฟังไปแล้วค่ะดิฉันได้ฟังคลิปหลวงตาพูดอยู่นะวันนั้นนะว่ามีการหล่อเศียรหลวงปู่ทวด แต่ไม่รู้ว่าอยู่วัดไหนจำไม่ได้อะไม่รู้อยู่จังหวัดไหนก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะที่นำบุญมาฝากเนาะขอให้ทุกท่านจงดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่า ช่วงนี้โควิดก็ระบาดที่ไทยอีกแล้วแล้วก็อังกฤษเพิ่งได้วัคซีนมาแล้วก็โควิดก็ กลายพันธุ์บอก ตอนนี้อังกฤษรู้สึกเหมือนเขาแบบ โชคร้ายอะเนาะพูดถึงเพิ่งจะได้โควิดเพิ่งจะได้วัคซีนมาแล้วก็ไวรัสยังมากลายพันธุ์อีกแล้วก็โดนแบนจากหลายๆประเทศห้าม สายการบินเข้าหรือแม้แต่ของที่อังกฤษส่งไปของฝรั่งเศสไม่รับเนาะก็อยากตีกลับให้อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากลัวโควิดที่มากับ ของ แพ็กเกจสิ่งของที่เขาส่งมาอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละก็ พูดถึงเนาะฮะแบบ โลกมันแบบแปลกๆนะขนาดดิฉันเนี่ยไม่มี plan จะได้กลับบ้านเลยปีหน้าไม่รู้ว่ายังไงก็รู้สึกว่านะเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย มันรู้สึกติดขัดไปหมดทั่วโลกเลยมันเป็นเครือข่ายโยงใยกันไปหมดเหมือน มันเป็นตะข่ายเหมือน ตะข่ายของแมงมุมอะค่ะมันมีปัญหากันไปหมดเลยนะดิฉันก็หวั่นๆว่านะ ถ้าสมมุติ มันเกิดแบบเนี้ยแล้วเราไม่สามารถกลับบ้านเราได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงมันรู้สึกเหมือนเราติดอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ ไม่ได้เครียดมากนะก็ พยายามนะคะเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่อยากไปกลับได้แต่ว่าเวลากลับมามันก็ต้องมากักตัวอีกหรือว่าไปที่นู่นก็ต้องกักตัวอีกมันเสียเวลาเราไม่อยาก เป็นแบบนั้นนะเราอยากไปแบบปกติเหมือนที่มันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรสามารถเดินทางได้สะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็ติดขัดไปหมดเลยก็นะคะให้กำลังใจในหลายๆท่านเนาะดิฉันจะเขียนชื่อ Facebook ลงให้ในคอมเมนต์นะคะถ้าใครพี่คนนั้นหรือว่าใครที่อยากแอดเข้ามาก็ ทาง Messenger นะคะ Messenger ของ Facebook เนาะแล้วก็ส่งข้อความมาเลยเนาะ เดี๋ยวจะ อะไรที่เราตอบได้เราก็ตอบนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่ง <laughs> อะไรที่ตอบไม่ได้ก็ อาจจะ ตอบ ตามความเป็นจริงที่เรารู้เนาะโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วก็เจอกันหลังปีใหม่ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญในปี64นะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาถ้าใครที่เริ่มมาปฏิบัติก็จะดีใจด้วยนะคะเพราะว่าเริ่มต้นปีใหม่ในสิ่งที่ดีๆ ปรับเปลี่ยนชีวิตเราแล้วเราตั้งจิตแล้วว่าปีใหม่เนี้ยปี64เนี่ยชีวิตฉันจะต้องดีทุกอย่างฉันจะต้องเปลี่ยนไปจิตใจฉันจะต้องดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆนะ ขอให้บุญกุศลที่ดิฉันทำมาก็ แผ่ให้ถึงทุกท่านนะให้ลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดญาติธรรมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆในปี64และปีถัดๆไปนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ